อ่ะ
ค่ะไปแลกกันต่อกับทางสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน ยี่สิบเอ็ด ภูเก็ตค่ะได้ฝึกอบรมพัฒนาพนักงานบริการอาหารและเครื่องดื่มเพื่อป้อนสู่ตลาดอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวค่ะ โดยบรรยากาศที่สถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน ยี่สิบเอ็ด ภูเก็ตนะคะก็ยังคงมีผู้ที่ว่างงานค่ะให้ความสนใจเข้ารับการฝึกอบรมในตำแหน่งต่างๆอย่างต่อเนื่องนะคะโดยล่าสุดก็ได้เปิดอบรมพนักงานบริการอาหารและเครื่องดื่มก็มีผู้มาสมัครเข้ารับการฝึกอบรมเดินทางไกลสุดมาจากกรุงเทพเลยค่ะพี่บาอู
อืมครับ
ค่ะพอเห็นว่ามองว่าตอนนี้ภูเก็ตเนี่ยมีความต้องการในด้านแรงงานภาคการท่องเที่ยวแล้วก็ที่สำคัญเห็นว่าถ้าผ่านการอบรมก็มีโอกาสที่จะเข้าทำงานได้สูงด้วยเนื่องจากผู้ประกอบการเขาก็มาสัมภาษณ์งานทันทีหลังอบรมเสร็จ นอกจากนี้ก็ยังมีใบประกาศนียบัตรรับรองให้ด้วยว่าเป็นแรงงานที่มีคุณภาพผ่านการอบรมจากหน่วยงานที่รับผิดชอบโดยตรงและก็ตรงกับความต้องการของผู้ประกอบการด้วยค่ะ
ครับนอกจากนี้ผู้ที่ทำงานอยู่ในภาคอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวอยู่แล้วนะครับทำงานอยู่แล้วก็ให้ความสนใจเข้ารับการอบรมเช่นเดียวกันเพราะมองว่าปัจจุบันตลาดการท่องเที่ยวต้องมีการปรับตัวต้องหาความรู้มาเติมเต็มและเรียนรู้อยู่ตลอดเวลาทางด้านทักษะด้าน ภาษาและก็ฝีมือเพื่อให้เป็นแรงงานที่มีคุณภาพต่อไปนะครับไปเสียงฟังเสียงของผู้เข้าอบรมครับ
ด้วยความที่เราไม่ได้จบการโรงแรมมาก่อนอะไรเงี้ยเราก็มีวุฒิแค่ปอตรีทั่วไปสายทั่วไปอะไรเงี้ยค่ะ ทีนี้ก็เลยด้วยความที่เห็นว่ามันมีฝึกฝึกอบรมอะไรเงี้ยปกติมันไม่มีใช่ไหมคะ ทีนี้ก็เลยว่าเออลองยอมลงทุนมาดีกว่าเพื่อที่จะเอาใบการันตีว่าเออเราก็ผ่านการฝึกอบรมมาก่อนนะเราก็มีความรู้นะอะไรเงี้ย อิงจากประสบการณ์จริงเขาอาจจะไม่เชื่อเรามากสักเท่าไหร่อะไรเงี้ยค่ะก็เลยอยากจะมีแบบใบการันตีเหมือนแบบว่า เฮ้ยฉันจบมานะฉันมีความรู้นะ
เราเรามองว่าโรงแรมตอนนี้ครับกำลังกลับมาบูมแล้วก็มีโอกาสที่แบบสร้างความมั่นคงในชีวิตของเราได้ครับแล้วก็ พูดถึงสวัสดิการต่างๆของโรงแรมด้วยครับที่ค่อนข้าง